นะกลับมากันต่อคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
นี่ทำไมในเฟซเนี่ยมีแต่ครีมเดี๋ยวนี้มันขายของกันน่ากลัวมากเลยนะในเฟซแต่คุณผู้ชมต้องระวังนะฮะ
อ่า
ครีมหน้าขาวใช้คำว่าขาวนี่ผิดกฎหมายนะ
ครับ
ใช้คำว่าขาวนี่ผิดกฎหมายเพราะว่าอย.เขาตีคำว่าขาวเนี่ยคือกระดาษนะคะ
อืม
คือขาวแบบนี้นะคะ
ครับ
แล้วคนที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าผิวสีอย่างเงี้ย
อืมอ่ะผิวสีโอมเนี่ยอ่ะเป็นผิวสีโอมแล้วบอกว่า
อ้าวแล้ว แล้วมันจะขาวอย่างนี้ได้
ใช่แบบว่าอ่ะขาวแล้วประเด็นคือบอกว่าขาวภายในสามวันเจ็ดวันได้ไหม
คำว่า มันไม่ใช่คำว่าขาวภายในสามวันขาวภายในข้ามคืนดิฉันตกใจมากเลยอ่ะ
เออ
ดิฉันก็เลยแกล้งเข้าไปถามมีอย.มีคะมึงก็ไม่เห็นเอาเลขอย.ไม่กูดูเลยเออ
แม่ก็ไปปั่นเขานะฮะ
ไม่ใช่ก็เราต้องถามไงเพราะว่าเขาใช้คำว่าขาวมันผิดกฎหมาย
เออ
โฆษณาในทีวีหรือเคเบิลทีวีเนี่ยหรือว่าทีวีไหนๆก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมีกฎหมายควบคุม
ครับ
เราจะใช้คำว่าขาวไม่ได้
เออ
เช่นใช้ไปแล้วหน้าขาวภายในสามวันใช้ไปแล้วหน้าจะขาวภายในข้ามคืน
เออ เออ
บอกเลยคำเดียวประหลอด
ทำไม <laughs> ไอ้ขาวแล้วขาวจริง
มันขาวประหลอด
แล้วก็หน้าพังตอนหลัง
ถ้าหยุดใช้ต้องใช้ไปเรื่อยๆนะ
เออ
ถ้าเกิดสมมุติว่าหยุดใช้ก็คือพี
อ่าพินาศสันตโลไปเลยนะฮะเออ
พินาศอืมนะคะดิฉันไม่ซื้อนะคะเพราะครีมหน้าขาวนะคะแล้วก็บอกว่า อะไรนะครีมครีมครีมอะไรนะครีมลบฝ้า
เออไม่ต้องพึ่งเลเซอร์
ฝ้าไม่ ฝ้าไม่สามารถลบได้นะคะด้วยการใช้ครีม
ครับ ครับ
ฝ้าลบได้ฝ้าจะลดลงได้ก็เมื่อใช้เวชสำอาง
ครับ
หรือไม่ก็เลเซอร์กำจัดฝ้า
อืม
แต่ว่ามันก็สามารถที่จะกลับมาเกิดได้อีก
กลับซ้ำได้
หลังเพราะว่าเราเจอแต่แดด
ใช่เจอแสงเจออะไรต่างๆนะ
อืม นะฮะฝากไว้คุณผู้ชมได้เรียนรู้ด้วยนะคะต้องระมัดระวังนะฮะ
เออใช่ นี่เราพูดกันว่าตอนเนี้ยถ้าใครที่เล่นเฟซบอกเอ๊ะทำไมแบบขึ้นมาบ่อยจังแล้วบางคนก็พอเห็นเยอะเข้าเยอะเข้าอุ้ยเดี๋ยว
เออ สะกดจิตซื้อเลย
สะกดจิตสั่งซื้อเลย
ต้องระวังนะใช้คำว่าขาวนี่ผิดกฎหมายนะคะ
เออ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเจอแบรนด์คุณแม่เป็นสบู่ฟอกอะไรนะแม่
โอ้สบู่ฟอกน้ำขาว
<laughs> ขาวไปในกี่วัน
ไม่ขาวใช้ไม่ได้กลิ่นหอมลัน
<laughs> กลิ่นหอม
กลิ่นหอมลัน
ไม่ช่วยไม่ช่วยเรื่องของผิวขาว
กลิ่นหอมลันลันจวนใจ
เออดึงใจแบบว่าคู่รักคู่นอน
อ่ะพอแล้วอ่ะ
<laughs> เอานี่ดีกว่า
ใครอ่ะ
อันนี้ไม่ได้คู่รักคู่นอนแต่ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของกลางคืนเหมือนกันเพราะว่าคุณชูวิทย์ไม่ใช่ตีแสกหน้าแล้วล่ะอันนี้ออกมาแฉบรรยากาศคริสตัลผับ
เออแม่ ฮะ โอ้ย สมัยเขาทำตีแสกหน้าเขาได้เทปละล้านนะ
โอ้นะเขาได้เยอะใช่ไหม
อืมเทปละล้าน
ชูวิทย์ตีแสกหน้าขออนุญาตอ้างชื่อนิดหนึ่งแล้วกันแต่สนุกดีนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ตีแสกหน้าแล้วนะฮะชูวิทย์มาแฉบรรยากาศคริสตัลผับเคยไปไหมคุณแม่
เออ โอ้ไม่ไม่เคยได้เหยียบไปค่ะ
ทำไมฮะ
เพราะเป็นสถานที่อาโคจร
อ๋อแม่ไปไม่เป็น
สถานที่พวกนี้ด้วยสัตว์ที่ความแม่เป็นผู้หญิงเนี่ยแม่มีความรู้สึกว่าแม่จะต้องพุทโธพุทโธตลอดเวลา
เออ คุณแม่ใส่ชุดไหนเนี่ยคุณแม่ใส่ชุดไหนนะ
แม่ไม่แม่ไม่สามารถที่จะสู้น้องๆเขาได้เพราะว่า
อ่า
หัวหัวหน้าอกเขาเนี่ยหน้าอกเขาเนี่ยเท่ากับหัวแม่หัว
เออ
<laughs> สู้ไม่ไหว มันต้องเป็นผู้หญิงจริง
อ่าแต่คุณชูวิทย์นะ
กระเทยไปทำก็สู้ผู้หญิงไม่ได้หรอกเพราะว่าผู้หญิงก็จะมีสัดส่วนที่เป็นเป็นผู้หญิงผู้หญิงอ่ะเออ
ครับ เนาะ มันเว้าได้สวยนะแม่เนาะหน้าอกก็ตูมดึงเขาเรียกว่าสายตาของบรรดาผู้ชาย
ใช่ ผู้หญิงกับกระเทยเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันคือสภาพผิว
ครับ
ผู้หญิงจะมีความเป็นละมุน
อืม
มันจะมีความเป็นอวบอิ่มมันจะ
เนียนนีเนียนนี
เขาเรียกว่าฮอร์โมนเพศหญิง
ครับ
นะแต่ของของสาวสองก็สวยแต่ว่าของน้องๆเนี่ยเขาจะด้วยการฉีดฮอร์โมน
ครับ ครับ
การรับประทานยาคุมกำเนิดมันก็จะทำให้เขาสวยได้ในระดับที่พอใจนะคะ
ที่แบบผู้ชายเป็นได้ใช่ไหม
บางคนก็สวยเหลือเกินอ่ะ
เออ
บางคนก็สวยสวยแต่ว่านี่เขาเกิดมาเขาไม่ต้องกินไง
ครับ อืม
เขาเกิดมาแล้วชีวิตเขาดีไงเขาได้มีความเป็นผู้หญิงเกิดมาตั้งแต่กำเนิดอ่ะต่อต่อต่อ
อ่า อ้าวเนี่ยนะครับนี่แหละที่แม่พูดแบบนี้ก็มันเกิดขึ้นที่คริสตัลผับไงเพราะว่า
เออไปแต่คริสตัลพาร์ค
คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับได้มีการโพสต์เกี่ยวกับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยบอกว่าโควิดระบาดในผับช่วงนี้โควิดมารอบสามเริ่มแพร่กระจายในผับแถวทองหล่อคริสตัลคลับนะฮะ
นะฮะ
อ่าเป็นคริสตัลคลับนะฮะแล้วก็ที่เราอ่าหรือจะเรียกว่าไทยคู่ฟ้าคลับอุ้ยทำไมพูดคำนี้ล่ะ
ไม่รู้
เออทำไมต้องไป
ฉันไม่รู้ฉันไม่เคยไปเที่ยวผับพวกนี้
อ๋อเพราะว่าทำไมเขาถึงเป็นไทยคู่ฟ้ารู้ไหมแม่เพราะว่ามันมี
เออ
<laughs> พวกรัฐมนตรีไง
อ๋อเหรอ
ไทยคู่ฟ้าไงไม่ได้ประชุมรัฐสภากันนะ
อ๋อ บ้าใส่ลา
เออ
ยใส่ลาย
<laughs> อ่าไม่ว่าคุณชูวิทย์หรอ ว่าคุณชูวิทย์ได้ไงเพราะคุณชูวิทย์บอกว่าหรือเรียกกันว่าไทยคู่ฟ้าคลับนะฮะเพราะมีทั้งระดับรัฐมนตรีนักการเมืองสสฝั่งรัฐบาลของโอ้โหไปทุกฝั่งทีมงงทีมงานไปซ่องสุมจับกวนกับนักธุรกิจรายใหญ่ในห้อง
เออ
วี วี ไอ พี
อ๋อ วี วี ไอ พี ก็คือเหนือกว่า
เออ
วี ไอพี
เหนือกว่าที่ลี้ลับหลบสายตานะฮะคุยโครงการพันล้านหมื่นล้านอวดเด็กต่อฮะต่อไปเนี่ยหากกลับมาเปิดอีกครั้งก็คงจะมีรอบสี่รอบห้าเอ๊ะเดี๋ยวนี้เขาคุยกันเรื่องของธุรกิจโครงการต่างๆในอ่าคลับแบบนี้เหรอคุณแม่
อ๋อ ฮะ เออ
เออต้องมีแบบว่า
เขาไปคุยธุรกิจ
ธุรกิจประชุมใหญ่เป็นสัมมนา
เขาไปคุยธุรกิจอืม
ขอบอกสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าพัฒนาการผับบราหรือว่าเร้าบ่อนเนี่ยมันเอามารวมกันเป็น one stop service แล้วตอนนี้เฟื่องฟูในกรุงเทพแล้วก็หัวเมืองต่างจังหวัดเพราะว่าหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าใบอนุญาตต้องอ่าไม่ต้องมี
ฮะ
แต่เคลียร์ถึงการเปิดได้ทั้งเต้นโชว์ดื่มดมเล่นอุ้ยดมอะไรอ่ะ
โอ้ยมีดมด้วย
เออดื่มดม
เราไม่เคยไปเราไม่รู้อ่านไป
เล่น มีทั้งโซนผับโซนฮะ
แม่ไม่เคย <laughs> จริงๆคุณผู้ชมผับพวกนี้ที่ฉันเคยไปครั้งหนึ่งไปทำข่าว
อ่ะ อ่า
แต่น้องๆเขาน่ารักนะน้องๆที่ทำงานพวกนี้น่ารักแต่ว่าคุณแม่ก็ไปแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเพราะว่าคุณแม่มีความรู้สึกว่า
ครับ ครับ ไม่ใช่ที่ของแม่
มันไม่ใช่ที่ของแม่
<laughs> ที่ของแม่คือที่ไหน
ที่ของแม่มันก็จะเป็นพวกวัดวาอารามอืมเป็นสถานสถานปฏิบัติธรรมอืมไปไหว้พระ
เอ อ วัดอะไร เออไปไหว้พระ ไหนถ้าถ้าไหว้พระคุณแม่ยังไงฮะ
หืม
ถ้าไหว้พระ
ก็ไหว้พระอย่างนี้ไงอืมทำไมอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ไปที่แบบนี้เลยแต่ต้องไม่ได้
อืม ไม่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 จะเข้าไปทำไมอ่ะ เข้าไปก็ตายเด็กพวกนี้สวยจะตายฉันก็สู้ไม่ไหวฉันก็เข้าไปแล้วเขาเขาฆ่าฉันเหรอ
เออ เออแต่อันนี้คุณชูวิทย์เขาบรรยายบอกว่าทำไมถึงว่ามีผับเดี๋ยวที่มันแบบว่าเหมือนมาเล้ากฎหมายถึงเปิดได้ทำไมกฎหมายจัดการไม่ได้ก็เพราะว่าหนึ่งเนี่ยใบอนุญาตไม่ต้องมี
อ่าฮะ เออ
แขกไปคืนหนึ่งอ่ะหลายร้อยคนศุกร์เสาร์โอ้โหร่วมพันคนวัยรุ่นวัยกลางคนทำงานยันคนแก่เหงาเหงือกก็ไปกัน
เออ เออ
แล้วก็มีการขยายกิจการใหญ่โตอีกทั้งสาขาชื่อแบบมันเยอะมากโดยที่
เออ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะหลายคนก็พูดกันนะฮะคุณแม่นะบอกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจที่ค่อนข้างที่จะเส้นใหญ่เส้นหนา
ฮะ อ๋อต้องเส้นใหญ่ค่ะเปิดตรงไหนคะ
ใครทำอะไรไม่ได้ กลางเมือง
ไม่ใช่เปิดตรงไหนที่อ่ะแล้วตำรวจทองหล่อทำไมติดด้วยวะ
ทองหล่อ ไปตรวจไงเช็คเช็คไงวัดประหลอดวัดประหลอดวัดไข้วัดไข้
เอาทำไมตำรวจพี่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 น้องไม่ใช่พี่พี่น้องน้องตำรวจหล่อๆไปตรวจกันนะทำไมติด
กี่คนนะเก้าคนใช่ไหม
เก้าคนติดหมดเลยแล้วแล้วเมียไม่ด่าเหรอลูก
ไปปฏิบัติหน้าที่ไปปฏิบัติหน้าที่
โป๊ะแล้วนะเนี่ย มา
เราอยู่ในระบบของปฏิบัติหน้าที่
เออมา จับอะไร
ไปตรวจวัดสารเสพติดในผับบาร์
ผับบาร์
<laughs> ถ้า ไม่รู้พูดไม่ออกอะไรคนก็บอกว่าไปตรวจทำไม ที่ติดกันเนี่ย
มีลูกนักการเมืองไปด้วยนะ
เอออุ้ย
เงียบเงียบเชีย
อืม
เงียบเชียอีนั่นเงียบเชีย
ไปจริงใช่ไหมแน่ๆแต่ไม่
กับเพื่อนกูพาไปเอง
อ้าวโป๊ะแตกเลย
เมื่อคืนโทรมาเล่าให้ฟังเขาบอกอีนี่เงียบเชีย
เออ
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในสภาอยู่เลย
หรอ อุ้ย จริงเหรอแม่ก็ยังไปไหน
แต่ไม่ได้เข้าประชุมนะอยู่ข้างนอก
แล้วเอ้า จริงเหรอแม่
เออ
โอ้ยนี่อันตรายนะ แล้วแล้ว
เอ้าเขาเป็นลูกใคร
อ่ะก็ใช่แม่ อืมมา ครับนั่นแหละเราก็ ก็นั่นแหละ <laughs> พูด
ยินดีต้อนรับนะคะ
ยิน welcome to รัฐสภาแค่นั้นแหละ
เออ แตกต่างจากพ่อเนาะ พ่อสมถะเนาะแต่ลูกเที่ยวประเภทนี้เนาะ
ใช่ครับ อืมต่างกันนะ
อืม
แต่เป็นไปได้ก็อย่าเที่ยวไปไหนมาไหนหมดแล้วไหมคุณแม่หมดแล้วเขาบอกว่านี่แหละคุณชูวิทย์ก็บอกว่าทำเรื่องทำมาหากินไม่ว่าหรอกแต่ว่าให้มันมีการควบคุมหน่อยไม่ใช่มีปัญหาเกิดขึ้นแบบนี้แล้วก็คนที่ไปก็ไม่รับผิดชอบเหมือนที่แม่พูดนั่นแหละ
นะฮะหมดหรือยังหมดหรือยัง หมดแล้วใช่ไหม เอาแล้วก็คุณชูวิทย์ออกมาพูดอีกนี่ว่ามีการจูบปากเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวขออ่านนิดนึงมันเป็นพาดหัวนะคะไม่ได้พูดเองนะคะ
ใช่ใช่ อ่าอ่า อ่าครับ
เดี๋ยวหาว่าดิฉันนั่งทงนั่งเทียนดิฉันไม่ได้นั่งนะคะแต่เขาไม่ได้พูดถึงใครนะคะเขาบอกว่า
ครับ อืม
เดี๋ยวนะคะดิฉันเพิ่งส่งไปในไลน์กลุ่มนักข่าวไปนะฮะเขาบอกว่าจากอะไรนะอะไรนะสำนักไหนเนี่ย
ครับ มามาคุณแม่
สำนักไหนเนี่ย
เอ็ม จี ออนไลน์ครับ
อ๋อเหรอ
ครับนี่นะขึ้นนี่แล้วนี่ไงไม่นี่ไงนี่นะนี่ไงนี่ไง
เออนี่ไง เออเนี่ยเขาบอกว่า
เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคุณผู้ชมครับนี่บอกว่า
ชูวิทย์แฉ
ติด
รัฐมนตรีดูดปากดาวเด่นในผับ
อุ้ย
อ้างเงี้ยจะไม่ติดโควิดได้ไง
บอกว่าติดคนรวยแต่ซวยคนจน
เดี๋ยวนะ ก็รัฐมนตรีดันไปดูดปากกับเด็กกับดาวเด่นแล้วก็
เออ แล้วเว้นวรรคทำลายบางวัน
เว้นเว้นวรรคไทม์ไลน์บางวัน <laughs> อย่างนี้มันจะไม่ติดได้ไง
แสดงว่าเว้นวรรคทำลายนี่คือไปบ่
เอออาซอที่บ้านไม่เอาขันบิ๊กป้อมฟาดหัว
ก็บุญแล้วล่ะครับ
ก็บุญแล้วแต่รู้สึกว่า คนหน้าคล้ายเขาอยู่คนเดียวนะเขาไม่มีแฟนนะเขาไม่มี
อืมแต่ไม่คิดว่าอาจจะไม่ใช่แค่คนนั้นคนเดียวไงแม่แม่บอกว่าหลายคนไง
ไม่รัฐลูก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 สส
เออ
รัฐมนตรีจริงๆแล้วมันก็ท่านอาจจะไปเพื่อผ่อนคลาย
เออ ผ่อนคลายทำงานเครียด
ผ่อนการผ่อนคลายทำงานเครียดการประชุมสภามันทำให้เราเครียดเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไปเพื่อสร้างความผ่อนคลาย
เออ แล้วเป็นยังไงแม่
ก็นี่แหละค่ะคลายแล้วค่ะ คลายไม่ได้แล้วค่ะคลาย
อืม
คลายไม่ไหวแล้วค่ะไม่ไหวจะคลายแล้วเนี่ยอุ้ยขาวถาวรด้วยมึงดูดิ
ครับ เออ มาอีกแล้วเหรอ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งส่งฟรีไม่บวกเพิ่มสามวันขาวถาวรอีดอกโอ้ยตายตายแล้วค่ะ
เออ เจอแต่อย่างเงี้ยเนี่ยคุณแม่เปิดเออ
ทั้งวันเลยเจอในเฟซน่ากลัวมากเลยอ่ะ
อืม
นี่ไงเขาบอกว่าบิ๊กป้อมเขาบอกป้องของอ่าป้องท่านท่านหนึ่งแล้วกันนะคะยันติดจากไทยรัฐนะคะ
ครับ ครับ
ตันโควิด สิบเก้า จากลูกน้องหน้าห้อง
เออ
เชื่อแล้วก็ไทยรัฐเขียนว่าเชื่อได้หรือ ดิฉันไม่ได้อ่านเองนะคะดิฉันพูดตามนี้นะคะ
เออ
ดิฉันเปิดไทยรัฐนะคะ
เออเชื่อได้เหรอ
ดิฉันเปิดเชื่อได้หรือ
เชื่อใครเชื่อบิ๊กป้อมได้เหรอใช่ไหมใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ เชื่อได้หรือ
พูดมาเนี่ยเชื่อได้ใช่ไหมเออ
เชื่อได้เหรอ
เออเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเสพข่าวก็พยายามเสพแบบว่ามีสติ
โอ๊ย เธอไม่ต้องกลัวหรอกคนเดี๋ยวนี้คนไทยฉลาด
อืม
คนไทยฉลาดคนไทยไม่โง่
ครับ
การที่เขาไม่ได้พูดก็ไม่ได้หมายความว่าเขาโง่การการที่เขาไม่ได้พูดแสดงว่าเขาขำในใจเออพี่บอกเลยคนไทยฉลาดนะฮะอ่ะเวลาหมดแล้วเนาะเอาเอายังเหรอ
อืม เออ ครับ ยังคุณแม่เดี๋ยวพักเบรกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าเรื่องของดาราติดโควิดเดี๋ยวเราพูดกันต่อว่าว่ามีใคร
เอาเบรกอีกเหรอ โอ๊ย มีแต่ข่าวดาราติดโควิดกลัวกลัวนะฮะอ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
เออ อ่ะพักครู่เดียวครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ